เรียกได้ว่าฮือฮากันทั้งจังหวัดเลยนะฮะที่จังหวัดราชบุรีเมื่อมีครูหนุ่มท่านหนึ่งเนี่ยดวงดีมากๆนะอยู่ดีๆเนี่ยมีใครไม่รู้ไม่รู้จักนะขับรถบรรทุกมาตะโกนบอกว่าไอ้น้องไอ้น้องที่เองตกปลาอยู่เนี่ยมันมีทองอยู่ตรงนั้นนะกลายเป็นว่ามีอยู่จริงๆนะท่านผู้ชมและชาวบ้านเนี่ยพอเมื่อทราบข่าวนะแห่กรูกันมาเต็มพื้นที่เลยนะฮะข่าวนี้นะท่านผู้ชมฮะเกิดที่จังหวัดราชบุรีบนพื้นที่กรมชลประทานนะฮะบริเวณคลองชลประทาน เรียกได้ว่าพอรู้ปุ๊บก็มากันปั๊บนะชาวบ้านที่จังหวัดราชบุรีเนี่ยพากันไปร่อนหาทองคำนะในคลองชลประทานดอนแจงนะเรียกได้ว่าพากันมายกใหญ่ไม่สนใจโควิดไม่สนใจงูเงี้ยวเขี้ยวขอโอ้ยพากันมาทั้งลูกเล็กเด็กแดงนะฮะพ่อเฒ่าแม่เฒ่าวัยรุ่นหนุ่มสาวนะฮะงานนี้เนี่ยมีรวยรวยแน่นอนแต่เอ๊ะเอ๊ะนิดนึงนะฮะไอ้ทองตรงนั้นมาจากไหนและหน่วยงานทางภาครัฐเนี่ยจะว่าอย่างไรท่านผู้ชมเพราะจุดบริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่ดูแลของกรมชลประทานเรื่องของเรื่องคืออย่างนี้ฮะมีครูหนุ่มท่านหนึ่งเนี่ยชื่อนายกรพัฒน์นามสกุลพรของแม่อายุสามสิบสามปีว่างงานจากการสอนนะฮะในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยแหละเนาะก็เลยเอาเวลาว่างเนี่ยมาทำกิจกรรมคลายเหงานะฮะโดยการไปตกปลาย้ำนะว่าไปตกปลาเรื่องเริ่มต้นเนี่ยคือการไปตกปลาแต่ขณะตกปลาอยู่เนี่ยอยู่ดีๆก็มีรถบรรทุกคันหนึ่งนะผู้ชมนะวิ่งผ่านมาแล้วก็จอดตรงบนสะพานนะฮะแล้วก็ทักกับตนว่าเฮ้ยน้องตรงที่เองตกปลาอยู่เนี่ยไอ้ตรงที่เองตกปลาอยู่ตรงนี้เนี่ยมีทองอยู่นะแล้วก็ขับไปท่านผู้ชมอยู่ดีๆขับมาจอดแล้วบอกว่าไอ้ตรงที่ตัวเองตกปลาอยู่เนี่ยมีทองแล้วก็ขับไปเขาเป็นใครกันนะซึ่งทางด้านนายกรพัฒน์เนี่ยเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าฉันก็ชั่งใจดูอยู่นะว่าเอ๊ะจะจริงหรือหลอกหรืออย่างไรนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยตนก็ตัดสินใจนะฮะไปหยิบอุปกรณ์เป็นถาดไม้ใส่ผลไม้เนี่ยมาลองร่อนดูนะจนท่านผู้ชมใครจะไปเชื่อนะฮะร่อนไปร่อนมาเจอทองอยู่จริงๆนะฮะเป็นทองเหมือนเป็นลักษณะเป็นเศษทองนะฮะต้องเอ่อเป็นลักษณะเล็กๆน้อยๆนะฮะแต่พอเอาไปตรวจที่ร้านขายทองเนี่ยดันกลายเป็นว่าเป็นทองจริงๆซึ่งทางด้านร้านขายทองเนี่ยบอกว่าทองที่เจ้าตัวได้ไปขุดพบเนี่ยไปร่อนพบเนี่ยเป็นทองนพคุณมีคุณค่าเขาเรียกว่าอะไรมีปริมาณทองเนี่ยมากกว่าทองทั่วไปที่ขายในท้องตลาดคือมากกว่า เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะโอ้โหเรียกว่าอะไรดวงดีซ้ำแล้วซ้ำอีกนะฮะ ซึ่งคุณกรพัฒน์เนี่ยได้บอกว่าตอนแรกเนี่ยก็ไม่เชื่อหรอกก็ตกปลาอยู่ดีๆแล้วมีใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักกันมาก่อนเลยนะท่านผู้ชมขับรถบรรทุกมาแล้วก็ลงจากรถแล้วก็บอกว่าไอ้น้องตรงที่เองตกปลาเนี่ยมันมีทองนะเออแล้วใครจะไปเชื่อนะท่านผู้ชมเป็นผมผมก็งงอยู่ดีๆคนไม่รู้จัก คนแปลกหน้าเนี่ยมาบอกว่ามีทองนะฮะแต่ว่าตนก็ตัดสินใจไปร่อนนะแล้วก็ไม่ได้ไปครั้งเดียวด้วยพอเจอครั้งหนึ่งเนี่ยก็ไปร่อนใหม่แล้วก็เจออีกเรียกได้ว่าไปร่อนครั้งแล้วครั้งเล่าก็เจอแล้วเจออีกนะท่านผู้ชมกลายเป็นว่าประกาศลงใน Facebook ถามว่าทำไมเจ้าตัวถึงประกาศลงใน Facebook ว่าไปเจอทองตรงนั้นเพราะบริเวณดังกล่าวเนี่ยมันเป็นคลองชลประทานแล้วมันเป็นเหมือนป่ามันเป็นป่าที่แบบมันมีงูเงี้ยวเขี้ยวขอเนี่ยแล้วกลัวว่าเออไปคนเดียวเนี่ยถูกงูกัดตายเนี่ยจะไม่มีใครรู้นะก็เลยอ่ะโพสต์ลง Facebook ซะหน่อยเผื่อชาวบ้านเนี่ยจะมาร่อนทองเป็นเพื่อนนะฮะสุดท้ายพอโพสต์ลง Facebook เท่านั้นแหละเรียกได้ว่าชาวบ้านในพื้นที่นะท่านผู้ชมฮะมารุมมาตุ้มกันเลยนะฮะแห่กันมาโอ้โหยกใหญ่เลยนะฮะทั้งเด็กเล็กนะฮะทั้งวัยรุ่นหนุ่มสาวนะฮะทั้งคนเฒ่าคนแก่นะฮะเรียกได้ว่าเอากิจกรรมช่วงว่างๆช่วงโควิดเนี่ยแหละมาร่อนทองกันเลยนะโดยไม่สนใจสถานการณ์โควิดกันเลยมากันเยอะมากท่านผู้ชมฮะบางคนเนี่ยอุปกรณ์ในการใช้หาเนี่ยกระทะบ้างฝาหม้อบ้างนะฮะกะละมังบ้างนะฮะฝาชีบ้างนะฮะบางคนลงทุนนะมาจากต่างพื้นที่และลงทุนซื้อเครื่องตรวจหาโลหะนะฮะแต่ท่านผู้ชมจะเชื่อหรือไม่เชื่อกันแล้วแต่นะแต่ว่าเจอจริงๆคนที่ว่ามีเครื่องตรวจโลหะโลหะเนี่ยฮะเจอทองนะเป็นลักษณะเป็นแหวนทองเลยนะฮะแล้วชาวบ้านบางคนเนี่ยก็เจอทองเจอของวัตถุโบราณต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องนะฮะเก่าแก่เหรียญโบราณนะฮะโอ้โหกลายเป็นว่าเป็นแหล่งแลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดราชบุรีกันเลยทีเดียวนะฮะล่าสุดท่านผู้ชมฮะทางด้านสสจังหวัดราชบุรีพื้นที่ที่หนึ่งเนี่ยคุณกุลวดีนพอมรวดีเนี่ยฮะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นได้ลงพื้นที่นะฮะไปที่คลองชลประทานเพราะห่วงใยชาวบ้านที่มารวมตัวกันทั้งในเรื่องของสถานการณ์โควิดนะฮะทั้งในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมันคนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟังในทางด้านสสกล่าวนะว่าเป็นพื้นที่ที่มีงูชุกชุมนะจากคำบอกเล่าของปู่ย่าตายายก็เลยลงมาอำนวยความสะดวกนะฮะและช่วยดูแลประชาชนนะฮะเผื่อต้องการอะไรนะฮะอ่ะทีนี้ทางด้านของคุณกุลวดีเนี่ยก็ได้บอกกับทางผู้สื่อข่าวนะฮะว่าในวันจันทร์นะฮะจะประสานแต่เบื้องต้นเนี่ยได้ประสานไปแล้วแหละแต่วันจันทร์เนี่ยจะมีการลงพื้นที่ของหน่วยงานราชการนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้านในอำเภอก็ดีนะฮะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ดีนะฮะกรมชลประทานก็ดีนะฮะอ่ะว่าจะมาลงตรวจพื้นที่นะฮะว่าไอ้พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมันเป็นอะไรทำไมถึงมันมีการขุดพบทองแล้วก็วัตถุโบราณต่างๆนะเพราะว่าเท่าที่ทราบมาเนี่ยพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยไม่ได้เป็นอุตสาหกรรมเหมืองแร่มาก่อนไม่เคยเป็นมาก่อนนะฮะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ด้านไหนถึงได้มีการขุดพบร่อนทองเจอนะฮะซึ่ง ท่านสสเนี่ยได้กล่าวต่อว่านะฮะพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยอยู่ในความดูแลควบคุมของกรมชลประทานฝ่ายขวานะฮะก็จะลงมาพื้นที่ในวันทำการราชการด้วยท่านผู้ชมฮะตรงนี้เนี่ยหากใครเคยได้ติดตามข่าวเมื่อปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยก็มีลักษณะเช่นเดียวกันแต่ครั้งนั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นร่อนทองที่ริมแม่น้ำแต่อย่างใดแต่เป็นการไปขุดพบทองนะฮะหลังจากที่เจ้าของพื้นที่เนี่ยได้ทำการปรับหน้าดินที่สวนปาล์มนะฮะแต่มีการค้นพบทองอยู่ใต้พื้นดินของตัวเองนะจนเรื่องเนี่ยทราบไปถึงชาวบ้านชาวบ้านก็แห่กันมานะฮะจนกลายเป็นข่าวใหญ่ข่าวนี้นะท่านผู้ชมฮะเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ชาวบ้านเนี่ยเมื่อทราบว่าพื้นที่ดังกล่าวจังหวัดพัทลุงเนี่ยมีการค้นพบทองนะหลังจากที่เจ้าของเนี่ยมีการปรับหน้าดินทำให้ชาวบ้านที่ทราบข่าวเนี่ยพากันมาขุดหาทองกันเป็นจำนวนมากและทองที่พบนั้นนะท่านผู้ชมเป็นทองโบราณซึ่งทางเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรที่ สิบสี่ จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยและเจ้าหน้าที่ทหารช่างที่ สี่ศูนย์หนึ่ง ค่ายอภัยบริรักษ์จังหวัดพัทลุงเนี่ยได้เข้าควบคุมพื้นที่และใช้เวลาขุดนะฮะสำรวจเนี่ยกว่า ยี่สิบ วันเลยนะจนยุติการขุดหาทองและร่องรอยทางประวัติศาสตร์ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะท่านผู้ชมทำให้ทางผู้อำนวยการสำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะฮะในฐานะประธานคณะกรรมการเนี่ยกำหนดเงินรางวัลสำหรับผู้ที่เก็บวัตถุโบราณได้ไม่ว่าจะเป็นทองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ค้นพบในครั้งนั้นเนี่ยซึ่งเป็นโบราณวัตถุนะฮะเป็นศิลปะวัตถุที่มีทรัพย์สินเป็นของแผ่นดินแต่ชาวบ้านที่ไปขุดได้เนี่ยท่านผู้ชมมีเพียงบางส่วนเท่านั้นนะที่นำมาคืนอันนี้คือเรื่องเนี่ยเกิดปีห้าเจ็ดแล้วแต่เอามาย้อนความให้ฟังนะฮะ โอ้ท่านผู้ชมอิจฉาคนแถวนั้นจังเลยอ่ะเมืองไทยเนี่ยนอกจากจะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งอู่ข้าวอู่น้ำแล้วนะผู้ชมฮะหากเราย้อนรอยไปทางประวัติศาสตร์นะฮะไม่ว่าจะเป็นยุคสุโขทัยก็ตามนะฮะกรุงศรีอยุธยาก็ตามธนบุรีก็ตามหรือแม้กระทั่งรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยเมืองไทยเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรต่างๆมากมายนะฮะรวมถึงทองคำด้วยหูก็แสดงความยินดีกับผู้ที่ขุดเจอนะแต่แต่ว่าหากถ้าเกิดว่าโอ้โหนิดนึงถ้าเกิดว่าทางหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยออกประกาศมาว่าให้นำทองที่ขุดได้เนี่ยมาคืนเนี่ยเพราะเป็นสมบัติของชาติเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ว่ากันไปตามกระบวนการขั้นตอนนะฮะอย่าไปดื้อนะฮะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวมีใครมาตามเอาทองคืนมาไม่ไหวนะฮะน่ากลัวอ่ะโอเคนะถือว่าข่าวนี้ก็เป็นข่าวที่ดีแหละก็แสดงความยินดีกับผู้ที่ขุดพบเจอด้วยนะฮะท่านผู้ชมฮะจะไปไหมฮะจุดตรงนี้เนี่ยอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะฮะอยู่ที่คลองชลประทานดอนแจงอ่ะบอกพิกัดให้เลยนะฮะเผื่อใครว่างนะฮะจะเดินทางไปก็รักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะสถานการณ์โควิดเนี่ยยังอันตรายอยู่นะไม่ใช่ว่าได้ทองกลับมาแล้วเอาโรคกลับมาด้วยตรงนี้ก็ได้ไม่คุ้มเสียนะครับผมเอาเป็นว่าเราเราอย่างเราเนี่ยนั่งเชียร์นั่งลุ้นอยู่ที่บ้านก็ได้นะติดตามได้ที่ Hello Headline ก็ได้นะว่าสรุปสุดท้ายเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะฮะทางด้านเจ้าหน้าที่ภาครัฐเนี่ยจะให้คำตอบเรื่องนี้ว่าเอ๊ะสุดท้ายเนี่ยพื้นที่ดังกล่าวมันเป็นโบราณวัตถุไหมเป็นพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ไหมอย่างไรเนี่ยก็ต้องติดตามกันให้ดีๆนะครับผมเพราะถ้าเกิดว่าเป็น วัตถุโบราณจริงตรงนี้ก็ถือว่าเป็นทรัพย์สมบัติของแผ่นดินนะครับผมอ่ะโอเคเจอกันใหม่ในประเด็นหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นพบกันใหม่ได้ที่ Hello Headline กับผมเกียรติวงศ์ผู้ดำเนินรายการสำหรับช่วงนี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ